สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เรามาดูกันว่าชาวธาตุดินเรื่องราวความรักนะคะ ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นพลังงานภาพรวมเนาะ ฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวตนของคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าพลังงานในคลิปนี้นะคะ ไม่ตรงกับเรื่องราวหรือว่าพลังงานของคุณก็อยากให้รับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ที่พลังงานของชาวธาตุดินนะ ใครที่เขากำลังเสียดายคุณอยู่ในเวลานี้นะคะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุดินกันก่อนนะ มีแปดดาบนะคะ สามเหรียญ พลังงาน สามดาบนะจ๊ะ มีอะไรอีกคะ ห้าเหรียญค่ะ อัศวินถือเหรียญนะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มนว่าอยู่ในจุดของคนที่กำลังรู้สึกว่า มองหาพลังงานการ support มองหาพลังงานการเข้ามาแล้วเป็นการเติมเต็ม เติมเต็มพลังงาน เติมเต็มความรู้สึกบางอย่างนะคะ เพราะมนคิดว่ามันน่าจะมีแง่มุมของการที่ มีกระบวนการ healing มีกระบวนการเยียวยานะคะ ความคิดพลังงานความรู้สึก แล้วก็มันเป็นลักษณะของการที่ จะมีการ support อะไรบางอย่างซึ่งกันและกันเนาะ มนว่าในเวลาเนี้ยค่ะ อาจจะคุณอาจจะรู้สึกอยากจะ healing ตัวเองนะคะ ปลดล็อกตัวเองจากอะไรที่มันรู้สึกผิด รู้สึกค้างคาในใจนะคะ มีพลังงานสามเหรียญที่เป็น พลังงานในการที่จะพัฒนาหรือว่าเป็น พลังงานในการที่จะต่อยอดไปใน แนวทางข้างหน้าเนาะ แปดดาบมันเหมือนกับการที่มีเงื่อนไข มีข้อจำกัด มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ กับเรื่องราวกับชีวิตตัวพลังงานตัวตนของเราเนาะ แล้วก็มนว่ามันเหมือนกับมันมีเวของการที่ คุณเองก็อาจจะมีกำแพงทางความรู้สึก มีกำแพงในแบบฉบับของตัวเองที่บางทีเราก็อาจจะต้องดีลกับตัวเองในการที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหา แนวทางหรือว่าอุปสรรคต่างๆไปให้ได้นะคะ อืม Healing เยียวยา เป็นพลังงานทางความรู้สึกเนาะ มันว่ามันมีอะไรที่คุณอาจจะคิดเยอะในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็มองหาพลังงานที่ดีในชีวิตนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของใครที่เขากำลังเสียดายชาวธาตุดินอยู่ในช่วงเวลานี้นะ ห้าไม้เท้านะคะ หนึ่งดาบจ้า สิบถ้วยค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ Seven of Swords พลังงานการเติมเต็มนะคะ ทางความรู้สึก มีสิบถ้วยขึ้นมา มันว่าคนคนนี้น่าจะเป็น feeling แบบคนที่เขามีพลังงานของความเป็น Family ความอบอุ่นนะคะ เป็นคนที่เขาอาจจะกำลังมีแนวทางในการมีต่อสู้อะไรบางอย่างเพื่อเป้าหมายเพื่อความสำเร็จในชีวิตในแบบที่เขาแพลนหรือว่าในแบบที่เขามุ่งหวังตั้งใจเอาไว้เนาะมันว่าลักษณะพลังงานในตอนนี้อะค่ะ มันเหมือนมันจะมีเวมีสถานการณ์ของการมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจกับอะไรบางอย่าง ที่ต่อให้เรารู้ว่าปัญหาอุปสรรคมันมาขนาดไหนก็ตามอะ เออ แต่เราก็ยังอยากที่จะก้าวไป อยากที่จะมุ่งไปเนาะ ทีนี้นะคะ ความชัดเจน แนวทางทางความรู้สึกหรือว่าพลังงานในแง่มุมต่างๆที่เกิดขึ้นมันว่ามันก็กำลังจะเกิดกับคุณแล้วเนาะ แนวทางในการบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆนะคะ มันว่าคุณคนคนนี้เขาค่อนข้างเป็นคนมีอีโก้ มีความมั่นใจในตัวเองสูง เรียกว่ามั่นใจในตัวเองมากๆ มีความคิดในแบบฉบับเป็นตัวเอง แล้วแอบมีความแบบ มันว่าเขามีความเจ้าเล่ห์ เขามีความไม่ได้วางใจใคร หรือว่าไม่ได้แบบไว้ใจใครแบบเต็มที่ขนาดนั้น ต่อให้เป็นคนที่เขาดีลอยู่ partner หรืออะไรยังไงนะคะ มนว่าเขาเป็นคนที่แบบอาจจะมีประสบการณ์การถูกแทงข้างหลัง การถูกหักหลังมา แล้วก็เหมือนกับวางใจใครได้ค่อนข้างยากสำหรับตัวเขานะ ความรู้สึกของเราเราคิดว่าคนคนนี้เขาน่าจะ อยู่ในจุดที่เหมือนกับ พร้อมลุย พร้อมทุ่มเทให้กับสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายนะคะ ต่อให้มันยาก ต่อให้มันลำบาก มนว่าเขาก็จะลุย แล้วก็ทำให้มัน success ทำให้มันสำเร็จในแบบที่มุ่งหวังและตั้งใจอะค่ะ อืม ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนคนนี้เขาจะมีแนวโน้มในการที่จะ take action นะคะ มาถึงคุณอย่างไรบ้างเนาะหนึ่งถ้วยนะคะ แปดถ้วย ไพ่เดท The Moon ค่ะ เก้าไม้เท้านะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มันว่าเป็นพลังงานของ การที่อาจจะมีการมอง การส่องนะคะ วิเคราะห์ ประเมิน แนวทาง ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น มีพลังงานการเดินหันหลังออกจากสถานการณ์ปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เออ มันเป็นลักษณะของคนที่เลือกจะเดินหันหลังให้กับ บางปัญหา บางสถานการณ์เนาะ มีไพ่ขึ้นเป็นไพ่เดท เป็นเรื่องราวของการ ending การจบกับบางปัญหา แล้วก็บางสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มีพลังงานที่เป็นอย่าง The Moon น่ะ เหมือนว่ามันเป็นการแบบ การคิด การวิเคราะห์ ความรู้สึก ความคิดเยอะคิดมาก ความวิตกกังวลกับอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็เหมือนกับการเข้ามาของเขา เหมือนว่ามันมาด้วยสัญชาตญาณความรู้สึก อาจจะมีความลังเลใจ หรือมีความไม่มั่นใจว่าคุณจะโอเคหรืออะไรยังไงไหมเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาเหมือนน่าจะเป็นคนที่เดินออกจากความสัมพันธ์ไป แล้วพยายามอยากจะ ending กับบางปัญหา มนว่าการ take action อาจจะมีคนที่เขาอยากขอโอกาสบางอย่าง หรือว่าอยากจะขอจบกับบางปัญหาสถานการณ์ด้วยนะคะ มาดูแนวโน้มแล้วก็คำแนะนำจากไพ่กัน ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวเราใช้เป็นสำรับ The Guardian นะ สามเหรียญนะคะ Release Seven of Fire ห้าดาบ ว่าแนวโน้มมันจะมีการเปลี่ยนแปลง มีความท้าทาย เอ่อ มีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันจะปลดล็อกพลังงานให้ freedom มากขึ้น น่าจะได้มีโอกาสในอาจจะเป็นการพัฒนาต่อยอดได้ แต่ก็อยากให้คุณแบบไม่เอาความผิดพลาดมาเป็นพลังงานลบให้เรา เอามาเป็นพลังงานบวก แล้วก็มาเป็นบทเรียนในชีวิตดีกว่านะคะ ถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแน่นอนยังไงก็ขึ้นอยู่กับคุณจะตัดสินใจ ถ้าคุณมองว่าคุณอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เรารู้สึกว่าก็ต้องเป็นชาวธาตุดินก็ต้องออกแรงในการใส่ความพยายามเข้าไปด้วยนะคะ เรามาดูลัคนาราศีกันนะ ชาวตุล เมถุน ธนู แล้วก็มังกรนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ